สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับสีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ ก็เป็นข่าวดีของคนที่กำลังมองหาแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเพศเมียทั้ง เพศเมียนะครับ วันนี้ผมก็มี แม่วัวมาเปิดแบ่งหนึ่งแม่ครับ เป็นแม่ลูกครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง สีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเป็นต่อๆไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู ตัวที่กำลังจะเปิดแบ่งให้ดูกันนะครับ ไปครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่ผมได้มาเปิดแบ่งให้กับพี่น้องนะครับ ซึ่ง ก็จะอยู่ในราคาที่ ชาวเกษตรกรจับต้องได้นะครับ ไม่ แรงเกินไปนะครับ ครับตัวนี้นะครับ เป็น วัวแม่ลูกนะครับ ลูกออกคลอดได้ หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกของเขาครับเป็นเพศเมียนะครับ ลูกเขานะครับ เป็น พ่อของเขาจะเป็นสาย วินชิสเตอร์นะครับวินชิสเตอร์ตองเก้านะครับ เป็นลายบีดนะครับ เป็นสาย ทางตากับ ปูครับ เป็นสายวินเหมือนกันนะครับ นะครับ ตัวนี้แม่ลูกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาว่ากันนะครับ ก็คือตัวนี้แม่ของเขาจะเป็นลูก ซี วาย ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ที่ กำลังดังอยู่ช่วงตอน สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยัง มีผลงานให้เห็นกันนะครับ พวก ซี วาย ก็วันนี้ผมจะมาแบ่งนะครับ เป็นวัวแม่ลูกแดงๆอ่า นี่นะครับ ความสูงของตัวแม่นะครับ ช่วงท้ายก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับอ่าตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แม่ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ ตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ อ่านะครับ แดงๆสวยๆนะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวราคาผมจะบอกไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดตามตัววัวนะครับ ครับ นมนะครับ นมอ่า นมนะครับ อ่านมนี่นะครับ นมค่อนข้างที่จะเต้าเล็กนะครับ เต้าเล็กเนาะ นี่ครับนม เดี๋ยวผมไล่ไปดูตรงช่วงแดดนะครับ ไปลูกไป นี่ครับลูกเขาครับเพศเมียนะครับ นี่ครับสีแดงๆเข้มๆเลยครับตัวนี้แดงจริงครับ แดงครับตัวนี้แดงมากครับ นี่ครับ ศูนย์สอง คือเป็นศูนย์หก เอฟ หนึ่ง นะครับมีใบครบนะครับมีใบพร้อม นี่นะครับ ก็อ่า ยังไม่ได้ทำการอ่า เช็คระบบภายในนะครับว่าอ่าใกล้เป็นสัตว์ยัง เพราะว่างัวเพิ่งจะลูกได้หนึ่งเดือนกว่าๆครับ ถ้าปกติ ผมจะใช้สมุนไพรนะครับ ล้างทำความสะอาดมดลูกนะครับหลังจากอาการ หลังจากคลอดแล้วนะครับ เพื่อลดอาการอักเสบแล้วก็ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นสัตว์ค่อนข้างไวนะครับ นี่นะครับทีนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ ใต้คลิปเลยนะครับ แม่ลูกนี่นะครับ อ่านะครับ แดงๆสวยๆอย่างนี้นะครับ รับประกันขาไม่ถกไม่ถอนครับ แม่ลูกตัวเมียคู่นี้นะครับ พูดถึงอ่าเรื่องรถการส่งครับผมจะไม่ได้อ่า ส่งทั่วประเทศนะครับคือว่าถ้าเป็นใกล้ๆกันก็ผมก็สามารถส่งฟรีได้นะครับแต่ ถ้าเป็นไกลๆผมก็อาจจะต้อง จ้างรถไปครับเพราะว่ามันรถทางรถผมยังไม่ค่อยสะดวกครับ นี่ครับ ให้ดูความกว้างของหลังครับ นี่ครับ แม่นะครับ ใครที่หาหาแม่ลูกตัวเมียครับจะเริ่มเลี้ยงนะครับ หน้าเก็บนะครับ นี่ครับหน้าเก็บนะครับ ตัวแม่ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวลูกนะครับนี่นะครับ ตัวลูกนะครับ เป็นลูกสายวินเชสเตอร์นะครับ เพศเมียนะครับ ถ้าเป็น F ถ้าบางท่านที่อยากจะไปนำนำไป ไปตีเบอร์ตัวเองนะครับก็สามารถอ่า นำไปนำไปตีได้เลยครับเพราะว่าอ่าผมไม่ได้ ยังไม่ได้ตีการครับเพราะว่ามันยังอายุยังน้อยครับ สวยครับตัวนี้ครับเดี๋ยวอีกสัก สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเริ่มนัดหมอมาทำศูนย์เขานะครับเริ่มจะ ใหญ่เดี๋ยวจับไม่ไหวนะครับ ลูกสวยนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะครับ เป็นสายวินเชสเตอร์นะครับแม่จะเป็นสาย แม่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ส่วนตัวลูกเป็น สายวินเชสเตอร์เพศเมียนะครับ แดงๆเหมือนกันนะครับถ้า มือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวหน้าเก็บนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ราคาไม่แรงครับ นี่ครับสวยนะครับ อ่านี่ครับตัวลูกครับ คุ้มครับทางนี้นะครับ คุ้มแน่นอนครับอย่างนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ผมคู่แม่ลูกคู่นี้ผมเปิดไปที่ แปดสิบห้าคะแนนหรือว่า แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หรือว่า ทักมาทางเฟซทางเพจได้เลยนะครับ เพื่อพูดคุยกับรายละเอียดนะครับถ้าชื่นชอบนะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ครับ ผมก็ ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยครับ ราคานี้นะครับผมว่าน่ากินนะครับเป็น แม่เป็นลูก ซี วาย ลูกก็เป็นสายวินเชสเตอร์นะครับ สายวินเชสเตอร์ แมกนัมเก้าเก้าเก้านะครับ ดูนะครับลำตัวยาวนะครับตัวลูกนะครับลำตัวยาวสวยนะครับเป็น เอฟ สอง นะครับ แม่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก น่าเก็บครับสายดังทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ ชีสเชิ้ตสวยนะครับ ตะนอกดี ลำตัวตรงยาวครับเป็น สัญลักษณ์ของสายวินเชสเตอร์นะครับ ครับก็ถ้าสนใจนะครับ ทักมาตาม ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเพจ Facebook อะไรได้เลยนะครับ เพื่อมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับถ้าไม่ไกลครับอยู่ในช่วงจังหวัดสุพรรณ หรือว่าติดติดกันนะผมสามารถส่งฟรีได้นะครับแต่ราคานี้นะครับผมก็ ไม่ได้ อ่าผมไม่ได้บอก เผื่อค่ารถนะครับคือต้องเข้าใจกันก่อนนะครับถ้าไกลๆแล้วต้องอ่าออกค่ารถหรือว่ามาเอาเองได้นะครับผมบอกราคานี้อยู่หน้าฟาร์มครับ ครับก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ขอให้กดไลค์นะครับขอให้กดแชร์ขอให้กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ เวลา ตอนนี้ครับวัวกำลังลงครับหน้าเก็บนะครับ มีใบรับประกันนะครับรับประกัน ขาไม่ถกไม่ถอนครับ รับประกันนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ